สนับสนุนโดย Air Carrier Copper 11 ล้ำกว่าเดิม สั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ น้ำมันเครื่อง Caltex Delo ไปได้ไกลไปเป็นทีม รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ อย่าพลาดงานใหญ่ของคนรักบ้านเฟอร์นิเจอร์แฟร์ 2-10 กันยายนนี้ Impact เมืองทองธานี Derma Action Plus by Watsons Men's Loose Powder
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไทยรัฐทีวีช่องครับหลังจากได้ผู้เล่นมาแทบจะ full team แบบเต็มพิกัดกันเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ด้วยนะครับ เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper 11 Caltex Delo World Fair Derma Action Plus by Watsons Men's Loose Powder เราพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ใหม่มาม่าโอเครสหม่าล่าเนื้อ เผ็ดซ่าชาลิ้น และกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลหอมแรงแทงจมูก สองขั้วความอร่อยลองเลย
เด็กชอบคาร์เนชั่น UHT นมแคลเซียมสูง ลองเลย
สาวชิคแบบเราก็ต้องสี unique หน่อย
สีแรก1,900สีที่สอง1 บาท
วัสันปะเนี่ยวัสันปะเนี่ย
วัตสัน is back ตัวจริงชิ้นที่2 1 บาทกลับมาแล้ว รีบเลยที่ร้านวัตสันและวัตสันออนไลน์ถึง 4 ตุลาคมนี้
เติมน้ำมันที่ Caltex ครบ 900 บาท รับสิทธิ์ลุ้น BMW X1 และ iPhone 14 Pro Max
เลอะเทอะเก็บคะแนนไว้แลกกาแฟดีกว่า
ลุ้นได้เลยครับพี่ ไม่ต้องแลกคะแนน
สมาชิก Caltex Reward แค่บอกเบอร์โทรก็ได้สิทธิ์ลุ้นทันที เริ่ม 1 สิงหาคมถึง 31 ตุลาคมนี้
อยากลดนะ แค่2-3 โล
ไม่อยากน้ำหนักขึ้น ชอบกินนะ
แต่มัน
ไม่ได้กินอาหาร
เดียแนะนำ Fit Meal by Giffarine 1ซองแทน 1 มื้อ ไม่ต้องฝืนชีวิต อิ่ม อร่อย ควบคุมน้ำหนักอย่างมีความสุข
99 มาแล้ว ได้เวลาเปิดโหมดช็อป ถูกสุดแห่งปีที่ 99 วันช็อปแห่งปีที่ Shopee มีส่วนลดมูลค่ารวมกว่า 1,000 ล้านบาท 9-11 กันยายนนี้ มีครบถูกชัวร์ซื้อเลยที่
ตัดตัดตัด Power Buy ตัดราคาเครื่องใช้ไฟฟ้าช่วยค่าครองชีพถูกจริง ตัดราคา 2 เดือนผ่อนสบายเริ่มต้นเฉลี่ยวันละ 20 บาท ส่งและติดตั้งฟรี ใช้คะแนนแลกส่วนลดได้ทุกวัน ถึง 31 ตุลาคมนี้ที่ Power Buy ทุกช่องทาง
สวย ดูน่ากิน ยังตกรอบได้ ถ้าไม่สดจริง อยู่ในกระป๋องเราไม่ได้หรอกปลาซาดีนเนื้อนุ่มในซอสมะเขือเทศเข้มข้นจากสามแม่ครัว มีหลายรสชาติให้เลือกนะ
เด็กชอบ Carnation UHT นมแคลเซียมสูง ลองเลย
มาเปิดโหมดสนุกกับเพื่อนๆ LINE Friends กัน
บัตร Be First Smart Rabbit Line Pay เปิดโหมดสนุกคุ้มได้ไม่หยุด
โหมดกิน
โหมดเที่ยว
โหมดช็อป ว้าว
โหมดสนุก คุ้มไม่หยุด รับโค้ดส่วนลด LINE MAN มูลค่า 200 บาททุกเดือน 5 ตุลาคม 2565 ถึง 30 กันยายน 2566 สมัครได้ที่ธนาคารกรุงเทพและโมบายแบงกิ้ง
สนับสนุนโดย Samsung Galaxy Z Flip 5 จำหน่ายแล้ววันนี้ Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง คุ้มสุดๆกับชุดสุดคุ้มเพียง 99 บาท และใหม่ชุดแม็กไก่ทอด อร่อยสุดคุ้มได้แล้ววันนี้ที่แมคโดนัลล์ ปุ๋ยตรามงกุฎ 4000 สูตรสำเร็จใกล้แค่เอื้อม แลคตาซอย 125 ดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอย มาม่าโจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้งและรสมาม่าหมูสับแม่เดียวกันอร่อยเหมือนกันเป๊ะมาม่าโจ๊กครับอร่อย ไม่ใหญ่จริงอยู่ในกระป๋องเราไม่ได้ปลาซาดีนเนื้อนุ่มเต็มคำจากสามแม่ครัว
เรากลับมาติดตามเนื้อหาก่อนเกมนะครับที่จะลงแข่งขันกันคู่ระหว่างไทยกับทางว่าหลุดเข้ามาแล้วไม่เคยมีการเรียกเลยและอยู่ใน AFF ล่าสุดก็คือธนิสรไพบูลย์กิจเจริญซึ่งเป็นเด็กของบุรีรัมย์ซึ่งปล่อยให้เชียงใหม่ยูไนเต็ดยืมตัวมาก็มีโอกาสที่จะลงแบ็กซ้ายเหมือนกันแต่ยังไม่ใช่ตัวหลักในเกมวันนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะแล้วก็แฟนๆบอกว่าจาก AFF ในรอบที่ผ่านมาที่ระยองเราคว้าที่3แล้วผลงานอาจจะไม่ค่อยดี
ครับ
ในเรื่องของวิธีการเล่นวันนี้ก็น่าสนใจว่าชุดหลักกลับมาเนี่ยมันคือการกู้ศรัทธาให้กับทีมชุดนี้
ครับ
และก็อยากให้แฟนบอลเนี่ยได้ติดตามเกมนี้กันเพราะว่าบรรยากาศสนามนี่โอ้โหช่วง
ฟินถ้าดูวัดจากซีเกมที่ผ่านมาผลงานเขาอาจจะไม่ค่อยดีแล้วกัน
ใช่ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เจอกันกี่ครั้งผมว่าฟิลิปปินส์มาด้วยนักเตะที่มีโอนสัญชาติด้วยแข็งแรงด้วยนะครับแล้วเกมนัดแรกอย่างที่ทุกคนรู้กันยากเสมอ
ใช่
นะครับก็ต้องดูว่าถ้าวันนี้เริ่มเกมออกมาเนี่ยทีมชาติไทยจะสามารถทำผลงานได้ดีกว่าฟิลิปปินส์ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ
ครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราตัดไปดูบรรยากาศสดๆกันเลยนะครับรวมถึงเกมในช่วงครึ่งแรกเลยอยู่กันยาวๆเลยครับพักสักครู่เดียวครับ
เอาใจคนชอบหอม ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอมพรีเมียม ช่วยขจัดคราบหนัก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ หอมพรีเมียม ติดทนยาวนานถึง 30 วัน ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอม
Charging it up, I keep it positive.
เซอร์ไพรส์วันหยุดกับพิซซ่าสุดพิเศษ และโค้กไม่มีน้ำตาล สูตรสำเร็จมือพิเศษของผม
คุ้มสุดๆ ในทุก moment กับชุดสุดคุ้มเพียง 99 บาท และใหม่ชุดแม็กไก่ทอดที่แมคโดนัลล์ถึง 31 มกราคม 2567
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
เพราะลูกสำคัญที่หนึ่งเสมอ กี้เลือก HiQ1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมี DHA ให้เขาเผชิญทุกความท้าทาย กี้มั่นใจ HiQ1 Plus Super Gold
อลังการงานแฟร์เพื่อบ้านเฟอร์นิเจอร์ครบของแต่งบ้านเพียบ ราคาคุ้มสุดคุ้ม เฟอร์นิเจอร์แฟร์ 2023 อย่าพลาด 2-10 กันยายนนี้ ที่ Impact เมืองทองธานี
ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆ ไม่ต้องทน ใช้เคลียร์ generation ใหม่ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะ ด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของเคลียร์และซุปเปอร์วิตามิน 10 เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ 100% เคลียร์ generation ใหม่
Air Carrier Copper ล้ำกว่าเดิม สั่งงานผ่านมือถือ ทนด้วยคอยล์ทองแดง รับประกันสูงสุด 10 ปี คุ้มประหยัดไฟเบอร์ 5 ทนคุ้มล้ำกว่าเดิม เลือก Copper จาก Carrier
คุ้มสุดๆ ในทุก moment กับชุดสุดคุ้มเพียง 99 บาท และใหม่ชุดแม็กไก่ทอดที่แมคโดนัลล์ถึง 31 มกราคม 2567